นักธุรกิจลาว-จีนร่วมมือกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเมืองปากช่องแขวงจำปาสักให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวหลายขึ้น สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle มื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่องของการร่วมมือพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของลาวที่ว่าอยู่ในเมืองปากช่องแขวงจำปาสัก โดยพิธีเซ็นสัญญาบทบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการร่วมมือเกี่ยวกับโครงการสร้างแหล่งท่องเที่ยวครบวงจรแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่เมืองปากช่องแขวงจำปาสัก สปปลาวของเรา ระหว่างบริษัทบริเวณแผ่นดินคำท่องเที่ยวจำกัด สำนักงานตั้งอยู่เมืองศรีโคตบอง นครหลวงเวียงจันทน์ และบริษัทกุยโจวนานซาฮาน หัวฮานเยโยน การลงทุนท่องเที่ยวจำกัด มีสำนักงานตั้งอยู่นครกุยหยาง แขวงกุยโจว สปจีน ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่นครกุยหยาง ร่วมลงนามระหว่างท่านนางอนิสา ไชยกุมาร ประธานบริษัทบริเวณแผ่นดินคำท่องเที่ยวจำกัด และท่านหลีจิ้น ผู้อำนวยการบริษัทกุยโจวนานซาฮาน หัวยานเยโยน การลงทุนท่องเที่ยวจำกัด ที่มีท่านวิไลวงศ์ บุตรดาคำ เจ้าแขวงจำปาสัก มีรองรัฐมนตรีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว มีหัวหน้ากรมกงสุลใหญ่สปปลาวประจำนครสางซาง พร้อมกับบรรดาหัวหน้าแผนกที่เกี่ยวข้อง และนักธุรกิจของแขวงจำปาสักและแขวงกุยโจวเข้าร่วม การร่วมมือสองฝ่ายของนักธุรกิจสองประเทศในครั้งนี้ ภายใต้การร่วมมือโครงการหนึ่งแลวหนึ่งเส้นทาง ของผู้นำสูงสุดสองพรรคสองรัฐลาวจีน โดยการนำเอายุทธศาสตร์คู่ร่วมชะตากรรมของสองชาติลาวจีน ตามจุดประสงค์หลักคือความสงบการพัฒนาการร่วมมือเพื่อชัยชนะร่วมกัน เนื่องจากโอกาสครบรอบ สิบ ปีของโครงการหนึ่งแลวหนึ่งเส้นทาง สองฝ่ายได้เจรจาปรึกษาหารือกันแบบมิตรภาพ ร่วมมือสร้างประชาคมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมระหว่างนครปากเซของสปปลาว และนครกุยหยาง สปจีน การพัฒนาการท่องเที่ยวแบบใหม่โดยเฉพาะแม้นการสร้างอำนวยความสะดวกและปรับปรุงขอบเขตบริการให้มาตรฐานขึ้น จึงมีความจำเป็นและความสำคัญที่สุด โดยสองฝ่ายเห็นดีท่าแห่งการพัฒนาการท่องเที่ยวอยู่เขตที่ตั้งของโครงการซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติในการท่องเที่ยว ทางด้านวัฒนธรรม กสิกรรม และวิถีชีวิตวัฒนธรรมของท้องถิ่น บทบันทึกฉบับนี้มีจุดประสงค์เพื่อดึงดูดการลงทุนของภาครัฐ ภาคเอกชนภายใน และต่างประเทศเพื่อพัฒนาพื้นฐานโครงล่างทางด้านการท่องเที่ยวอยู่เขตโครงการ เพื่อให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ ทันสมัย มีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น และมีความยืนยงยกระดับคุณภาพของการคุ้มครอง และการให้บริการบุคลากรโครงการให้ได้ตามมาตรฐานสากล ถือเอาการท่องเที่ยวธรรมชาติ การท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ให้กลายเป็นเศรษฐกิจต้นตอของเมือง สามารถเชื่อมโยงเข้ากับภาคพื้นสากล และหันไปสู่ทันสมัยเทื่อละก้าว พัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ วัฒนธรรมติดพันกับการท่องเที่ยวทางกสิกรรม เพื่อเสริมท่าแรงของภูมิปัญญาของท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยว เฮ็ดให้การท่องเที่ยวติดพันกับการยกสูงระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น และประกอบส่วนเข้าในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของแขวง ก็คือของประเทศเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าเห็นดีกับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ก็ถือว่าถ้าเราพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนี้ให้ดีขึ้นเนาะ ต่างประเทศหรือว่าอ่าคนในประเทศเราเองก็จะมักไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะ เนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย สำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม